ภพชาติวิญญาณมีจริง นายเสียงโหสกุล คุณพ่อของพิมพวดี บุกโรงพยาบาลพิสูจน์เรื่องนายแพทย์อาจินสื่อวิญญาณกับลูกสาว พิมพวดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร วันนี้ทีมปาฏิหาริย์ช่วง เจนจิราหามาเล่า จะพาคุณย้อนเรื่องราวอันโด่งดังในอดีต ใจความเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ ข่าวลือ ข่าวจากปากต่อปาก ไปไกลกว่าประชาสัมพันธ์ทางสื่อมวลชน จากนั้นก็มีชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้จักมาก่อน มาขอเยี่ยมสองท่านนี้เอาพวงมาลัยพวงใหญ่มาแขวนให้ผมที่หัวเตียง สักครู่ใหญ่ ผู้ชายที่มาด้วยก็ขออนุญาต เอารูปถ่าย เด็กผู้หญิงราวๆ30 ใบมาวางเรียงบนที่นอนผม และท่านก็ถามว่า คุณหมอช่วยชี้สิครับ ว่าคนที่มาหาคุณหมอ มาคุยกับคุณหมอ แล้วบอกว่าชาติก่อนเป็นลูกสาวคุณหมอ และชาตินี้เกิดมาเป็นลูกสาวผมน่ะ คนไหนในรูปถ่ายที่นำมาเรียงอยู่ที่นี่ ผมลุกขึ้นนั่ง แล้วหยิบแว่นตามาสวมดูไปทีละรูป ดูไม่นานนัก ผมก็หยิบเอารูปหนึ่งขึ้นมาและบอกว่า หนูคนนี้แหละครับ ที่มาหาผมทุกวัน ทั้งสองท่านหุบรอยยิ้มที่มุมปาก คุณผู้หญิงร้องไห้โฮใหญ่ คุณผู้ชายก็เช็ดน้ำตา แล้วกล่าวว่า ใช่ครับ รูปนี้คือรูปถ่ายหนูพิมพ์ พิมพวดีโหสกุล ลูกสาวผม ถ่ายในเครื่องแบบนักเรียน ส่วนนอกนั้นเป็นลูกเพื่อนๆของหนูพิมพ์ นายเสียง ผมทราบข่าวก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยม และสอบถามถึงลูกสาวผม เพราะทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงหนูพิมพ์อยู่เสมอ แกเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูมาก ท่านั่งประจำของแกก็คือท่านั่งเท้าคาง เอาข้อศอกยันพื้นไว้ อย่างที่คุณหมอพูดจริงๆ ผมชื่อเสียงโหสกุลครับ ตอนนี้หนูพิมพ์อยู่ที่ไหน นายแพทย์อาจินจึงพูดขึ้นว่า หนูพิมพ์ยังอยู่แถวๆนี้ และมาเยี่ยมผมเกือบทุกคืน โดยมากก็ไม่เว้น แต่บางทีก็มาตอนกลางวัน หนูพิมพ์บ่นว่า คนถือขายางที่วางพวงหรีด เอาขายางไปเกี่ยวกับระยะโคมไฟกลางศาลาพิมวดี ตกลงมาแตกหลายอัน พ่อเธอไม่รู้เลย ไม่มีใครไปทำให้ดีเหมือนเก่า เธอเสียดายมาก ผมก็นอนอยู่ที่เตียงนี้มากกว่า10 กว่าวันแล้ว ไม่เคยไปนั่งในศาลาที่ว่านี้ แล้วผมจะรู้ว่าที่กลางศาลาพิมวดี มีโคมไฟระย้าห้อยอยู่ได้อย่างไร แล้วเดี๋ยวนี้ตกลงมาแตกหลายอัน นายเสียง จึงให้คนขับรถบึ่งไปดูโคมไฟว่าเป็นจริงตามที่ผมพูดหรือไม่ พอคนขับรถกลับมาก็บอกว่า ระยะที่ห้อยโคมไฟขาดไปหลายอันสงสัยว่าจะตกลงมาแตกท่านจึงสั่งว่าพรุ่งนี้ให้ช่างไฟไปดูแล้วไปจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย คุณเสียงและภรรยานั่งอยู่อีกสักพักก็กลับ ก่อนกลับได้ถามผมว่าหนูพิมพ์พูดหรือเปล่าว่าวิญญาณของเธอจะไปไหนต่อผมก็ตอบว่า อีกไม่ช้าหนูพิมพ์จะไปเกิดและทีนี้จะไปเกิดเป็นผู้ชาย เธอคุยกับผมว่าอย่างนั้นผมได้ยินคำนี้ภรรยาคุณเสียงก็ยกมือไหว้พึมพำว่า เกิดชาติใดฉันใดขอให้มาเป็นลูกแม่กันอีกก่อนจากกันทั้งสองท่านได้ออกปากเชิญผมว่า ถ้าผมหายป่วยเมื่อไหร่จะเชิญผมและภรรยาไปรับประทานอาหารที่บ้านสักครั้ง ผมจึงออกปากขอถ่ายรูปถ่ายหนูพิมพ์ไว้เพื่อจะได้ดูและอุทิศส่วนกุศลให้เธอเวลาสวดมนต์และทำบุญกุศล พอข้ามอาการปวดก็มาเยือนผมนึกไปถึงหนูพิมพ์พยายามเข้าสมาธิไปมันก็ไม่ทุเลาหนูพิมพ์มาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบพอรู้ว่าเธอมาผมก็พูดว่ามาแล้วหรือลูก แล้วผมก็ถามว่าเมื่อไหร่จะหายหรือหมดเวรกรรมเสียทีมันทรมานจริงๆหนูพิมพ์ก็ตอบว่า อีก4 ปีถึงจะพบหมอที่จะรักษาให้หายขาดได้เมื่อนั้นก็หมดเวรแล้วก็จะมีความสุขตลอดไป ผมก็ถามต่อไปว่า แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ในตอนนี้เพราะตอนนี้ปวดมากเธอตอบว่าพรุ่งนี้พ่อจะต้องถูกผ่าตัดอีกคราวนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับงวดนี้และจะเป็นการผ่าตัดที่ทารุณที่สุดในชีวิตพ่อ รุ่งเข้า 7 นาฬิกาอาจารย์ท่านก็มาเยี่ยมตามเคย พอได้รับรายงานจากพยาบาลท่านก็ยืนนิ่งครู่หนึ่งแล้วก็หันมาพูดกับผมว่าเดี๋ยว 8 โมงเช้าเอาไปผ่าตัดอีกทีทีนี้จะเลาะประสาทฝอยออกมาหมดทั้งแถบมันคงจะไม่มีอะไรมาปวดอีกแล้วพอราวๆ 8 นาฬิการถเข็นนั้นก็มาอีกคราวนี้พยาบาลไม่ฉีดยาให้ก่อนผ่าตัดผมจึงถามพยาบาลว่าทำไมไม่ฉีดยาสลบ ก็ได้รับคำตอบว่าคราวนี้อาจารย์จะผ่าสดๆไม่ใช้ยาฉีดไม่ใช้ยาชาใดๆทั้งสิ้นจะได้รู้ว่าประสาทฝอยเส้นไหนมันเสียมันถึงปวดผมก็นึกว่ากรรมแน่แท้ เวลาผ่าตัดผมร้องออกมาดังกว่าวัวกว่าควายที่กำลังถูกเชือดอีกเพราะการผ่าตัดแบบนี้เวลาดึงเส้นประสาททีไรก็สะดุ้งจนตัวลอยพยาบาลห้องผ่าตัดก็กดหัวไว้ทั้งๆที่พันธนาการไว้อย่างเหนียวแน่นผมร้องโอดโอยดังที่สุดในชีวิตเจ็บที่สุดในชีวิตปวดที่สุดในชีวิตและทารุณที่สุดในชีวิต เหมือนกับที่หนูพิมพ์บอกไว้ไม่มีผิดและสุดท้ายผมก็สลบไปเองเพราะความเจ็บปวดมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในห้องนอนที่สายน้ำเกลือรุงรังมีสายยางอยู่ที่จมูกที่ปากก็พบภรรยาและพยาบาลที่นั่งเฝ้าอยู่พอหลับตาสักครู่หนูพิมพ์ก็เอามือมากุมที่แผลผ่าตัดและที่ปวดอยู่ผมก็ถามเธอว่า พ่อหมดเวรหรือยัง หนูพิมพ์ตอบว่าพ่อชดใช้กรรมตามที่เขาอาฆาตไว้มากแล้วต่อไปนี้จะดีขึ้น พ่อจะถูกผ่าตัดอีกไหมหนูพิมพ์ตอบว่าไม่มีอีกแล้ว แล้วจะปวดโรคประสาทนี้อีกไหมหนูพิมพ์ตอบว่ายังมีแต่ไม่ทารุณมากจะมีอีก4 ปี แล้วจะให้พ่อทำอย่างไรต่อไป หนูพิมพ์ตอบว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปเรื่อยๆ ขออโหสิกรรมแก่เขาเสียแล้วส่งไปในแผ่ส่วนกุศลให้เขาเสมอๆนะพ่อนะ พ่อจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ หนูพิมพ์ตอบว่า วันอาทิตย์นี้แหละจ้ะพ่อ ถ้ามันยังไม่หายจะกลับไปได้อย่างไรหนูพิมพ์ตอบว่าก็ยังมีกรรมเบาๆหลงเหลืออยู่อีกถึงจะเป็นก็ไม่รุนแรงเท่าคราวนี้จ้ะ แล้วเวลาพ่อกลับบ้านแล้วพ่อจะเรียกให้ลูกไปหาจะได้ไหมหนูพิมพ์ตอบว่า หนูจำต้องลาไปเกิดแล้วและเป็นผู้ชายจ้ะ แล้วลูกเข้าบ้านพ่อไม่ได้เจ้าที่เจ้าทางเขาห้ามจ้ะ หนูลาพ่อเลยนะ และทีนี้จะไม่มาอีกแล้วพ่ออย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะพ่อนะ เสียงหนูพิมพ์แว่วๆแต่ชัดเจนติดมาจนบัดนี้ แล้วหนูพิมพ์ไม่ปรากฏกายให้เห็นอีกเลย อาการปวดผมก็บรรเทาเบาบางลงซึ่งตอนที่ออกจากโรงพยาบาลก่อนกลับบ้านผมถือรูปหนูพิมพวดี ไว้ในมือแล้วสั่งให้รถแวะไปที่วัดมกุฏ เพื่อไปดูศาลาพิมพวดีไปดูรูปหนูพิมพ์ผู้มีพระคุณผมยกมือขึ้นอุทิศส่วนกุศลให้เธอและบอกเธอว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เมื่อสวดมนต์ก็อุทิศส่วนกุศลให้เธอทุกวันจนกว่าผมจะตายไป และขอให้ได้พบกับเป็นพ่อลูกทุกๆชาติไป